สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ ก็พี่บอมก็ได้อัดคลิปนี้ไว้ ก่อนและก็นานมากนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยนะครับ พี่บอมก็มี ซีรีส์นะครับ หรือว่า challenge นะครับ ใส่ชุด สีนะครับ น่าจะหลายสีเลยนะครับ เขียวแดงเหลืองฟ้านะครับ ส้มขาวดำมีหมดเลยนะครับ ก็มีให้ทุกคนดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ พี่บอมได้ทำการดองไว้เนาะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ พี่บอมไม่ได้ว่างลงคลิปเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เอาคลิปดองมาลงเนาะ เดี๋ยวพี่บอมกลับมาแล้วพี่บอมจะมาอัดคลิปใหม่ลงให้เนาะ มาแจกอะไรเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่บอมน่าจะทำการฝึกอยู่นะครับ พี่บอมได้ทำการใน10เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝึกเสร็จแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็มาทำเนาะเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ ขอให้รับชมคลิป อย่างมีความสุขแล้วกันเนาะ พี่บอมตั้งใจทำให้ดูทุกคลิปนะครับ ก็ แต่ละชุดละชุดเนาะ ก็จะมีไฮไลท์ของมันนะครับ ก็แต่ละอย่างละอย่างนะครับ ก็เป็นชุดที่พี่บอมมีทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วล่ะ นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ลงมาหลายคลิปเนาะ ก็ตามนี้นะครับ ชุดอาจจะเป็นดำทั้งเซต เขียวทั้งเซต ม่วงทั้งเซต อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีที่ผมมีนะครับ อาจจะมีชุดเก่าบ้าง ชุดใหม่บ้างนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัด หรือว่าภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิป ไปแล้ว เราหาคุณเจอแล้วนะครับ คนที่เปิดไมค์ ทำ challenge หน่อยครับพี่ ทำไม่เป็นครับ challenge นะครับ ทำเป็นแต่ชาไข่มุกครับผม เฉียบ ทำ challenge อู้เหนือทั้งเกมอีก ได้กะมอมมาอู้ได้ก็ลาวมาอู้ก็ปีกอะ ถ้าปีอู้คนเดียวมันจะขำคนเดียวนะครับนะ ได้กะ
โอ้ย
มอมมาอู้เป็น ถ้าจะตายแล้วบ้านนี่แหละพูดดี <laughs> ทุกคนพี่บอมเป็นคนเหนือนะครับ
ชอบวะ
ผมมีอะไรจะบอกนะครับ ว่าผมเป็นไม่ใช่คนเหนือนะครับ แต่ผมพูดเป็นนะครับ เป็นคนขอนแก่นเด้อทุกคน นะเป็นคนขอนแก่นหรอปะ <laughs> อุ้ยได้เพชร2เบอร์เฮ้ยสุดยอด
เยอะ
<laughs>
โอ้ย
เข้ามานะครับเข้ามานะครับใครที่แบบว่าอยากเล่นด้วยก็เข้ามานะครับผม
พี่ฝนใจเย็น
ถ้าพี่พูดไปน้องเขาจะฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่านะครับ
พี่ฝนใจเย็น
โอ้ย
ยิงหาป้อขี้หยังนี่ล่ะ <laughs> อู้เหนืออู้เหนือ
พี่ฝนถามอะไร ถามอร่อยมากอะ
อร่อยมาก
เออ
เงิน
อะไรเสียงขำตัวเอง
นี่ใช่ปะ
ตอนนี้ใครแบก
เปิด stream อยู่พี่เปิดของ
ขอบคุณครับพี่ชายที่แบกผมขึ้นแพท
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณโดเนทจริงๆด้วยขอบคุณมากครับ
ไม่มีตังค์ donate อะพี่
โอ้ยปืนใครแย่งปืน
โดนลัด
ต่อยเลยต่อยเลยโอ้โห ขอปืนหน่อยครับ
ละ เอาปะ
ขอปืนหน่อยครับ
มาเอา
น้องฝนขอปืนหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้แหละไม่
ไม่มีลูก
เพื่อนรัก เพื่อนละรัก
ไม่เป็นไรครับผมพี่บอมมีอยู่ครับ
ใจเกิน
เฮ้ยทุกคน พี่บอมเปลี่ยนปืนผิด
ฮะ
ไอ้ skin ที่ผมไม่อยากได้ผมก็ได้จังเลยนะ skin น่ะทุกคน เนี่ย skin M60 น่ะผมไม่อยากได้เลยนะ skin ในตัวเนี้ย คือไอ้ skin ตัวเหลืองอะครับมันโหดกว่าตัวนี้นะดันแล้วดันมันได้อะทุกคน เย็บเท้าก็ได้ครับฟาร์มก่อน เล่นได้ครับเล่นได้เข้าห้องให้ทันนะครับ
พี่เอาซองยาวไป
เอา
ใครตอบพี่ฝนใช่ปะพี่ฝน
ผมตอบ
ใช่
ไม่พี่บอมเสียงไม่ได้เป็นผู้หญิงขนาดนั้นปะเถอะ
ฮะพี่ฝน เขาอยู่
อุตส่าห์เข้าได้แล้วพี่เตะกำลังพิมพ์อ้าวไม่เป็นไรครับตาหน้าเราชื่ออะไรครับขอชื่อหน่อยเดี๋ยวพี่ให้เล่นเลยครับ เดี๋ยว mark ไว้ให้เลยเราชื่อในเกมว่าอะไรครับ โอ้โห อ้าวเงียบหมดเลยครับทุกคน คิดเงียบก็เงียบนะครับ เต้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 เดี๋ยววันนี้ก็เจอกันอีกรอบก็6 โมงนะครับนักแข่งนะครับแข่งทั้งนั้นเลย แต่พี่ไม่เล่นแล้วนะครับเพราะว่าแข่งจบพี่ก็จบเลยนะครับปิด stream เลยนะครับอันนี้คือมาเล่นให้แล้วเนาะตอนเช้านะครับ
กำ
แก้ว รู้จักว่าแก้วทุกคนรู้จักไหม
แก้ว
แก้วเขียว
รู้จักคำว่าแก้วไหมครับทุกคน
แก้ว
อ๋อ
แก้ว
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 เขียวแปลว่าอะไรอะพี่
ไม่รู้ว่าถามผลเลย
พี่ฝน
ฝนอีกแล้วพี่อ่ะพี่โยนไม่ให้หนูสักคำเนี่ย
SW ใจร้าวอ่ะพี่ได้เลยครับ ใจร้าวโอเคครับโอเคครับ
ฝนสกัดบอ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่เนาะ
มาดีก็มาดีมาดีมาดี
สกัมบอ
รู้แค่คำนี้แหละคำอื่นไม่รู้ละ
บอกแปลว่าสวัสดีที่หมอมสอน
เขาคุยอะไรกันไม่รู้ครับทุกคนครับเขาคุยอะไรไม่รู้ครับ
พี่บอมพี่บอมสกัมบอ
นะ
กำบอ
กำบออ๋อไรกะ กำบอนะ
ไอแน่
ผมพูดคำไหนคำนั้นครับขอบคุณครับ อ้าวเราคือกล้วยเจ๋งเหรอ อ๋อกล้วยเจ๋งบอกว่าจะโดเนท 5,000นะเมื่อไหร่จะโดเนทนะครับ <laughs> โดเนท 5,000ไม่ใช่เหรอเราอ่ะก็โด มีบาเลตนะครับใครเล่นบาเลตมั่ง
โอ๊ย
ผมอยากช่วยพี่บอมภาคตอนเย็นครับ
เสียงสะท้อน
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่า
หรือว่า อะไรนะ อะไรเอ่ย
ไม่รู้นะ ตอนนี้ยังไม่เจอปืน AR เลย
อยากได้เก็บเสียงเหมือนเมื่อกี้อะ
เสียง ที่มันยิงจุ๊บจับจุ๊บจับอ่ะนะ
เสียงมันจิ๊ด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 อะ
ไม่รู้เหรอ
ใช่
ไม่มีเกาะเลยครับใครเจอเกาะมั้ง
ได้ยิน เจอเป็น10 อันแล้วพี่อะหนูอะ
ใช่เหรอ ครับครับครับได้ครับพี่ฝนครับอยู่ตรงไหนครับ
ไปเกาะหนึ่งพี่
อยู่บ้านลืม
ใครมีที่อัพเกาะบอกนะแต่ตอนนี้เกาะบางมาก
ไม่มีสักเกาะเลยพี่
นี่ หมวกสาม
แต่คนที่ไม่มีเกาะพี่อะ แต่มีทุกอย่างครบ
ก็เป็นแค่ ที่ไม่มีดีอะไรเลย
ถุงน้ำ
สวย
ดาเม ฟาร์มอะไรฟาร์มไม่เจอเกาะทุกคนก็ทอ พี่นี่แหละนะครับส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้จะเจอเกาะหรอกพี่ชอบไปเปิดตาล่าเอานะครับ โหดไงนะครับนะคนเรานะครับ นี่ไง5,000ผมรอไป3ตัววะผม ลบไป3ตัว ได้ข่าวว่าเฮ้ยพี่บอม wallet ผมเหลือ600-700อะครับพี่บอมเอาไปสัก100ไหมอย่างเงี้ยผมพี่ก็ได้นะ ได้ข่าวว่าเมื่อวานใครบอกไม่รู้ว่าเฮ้ย
เห็นสัก
donate เหลือนะครับ
ชาโค
สวัสดีครับสวัสดีน้องนัทด้วยครับผม
ไม่มี
เมื่อคืนอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเลยขอโทษนะครับไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับสวัสดีน้องนัทด้วยครับผมสายยาล้างจาน
สวัส
100% นะครับ สวัสดีครับ
ก็
ได้
ดีใจ
ถ้าลูกพี่พูดเนี่ยทั้งเกมเดี๋ยวผมโดเนทให้50 บาทสุดยอดว่ะ
ใช่ใช่
จำบอกพี่
เอ๊ะ ได้กาขอตาหน้าได้ก่อนล่ะ ขอตาหน้าขอตาหน้าครับ
กันคำใดบ่นอมาทีนี้
มาแล้ว
ขึ้นด้วย อยู่ไหนวะ อ้าว
พามาเอาปืนสกาแป๊บแบบ ไม่มีปืน AR เลยจ้า
ไม่มีคนตายครับมีคนตายเนี่ย AR เต็มเลยครับในศพเด้อ
พี่ฝนขึ้นมาขอบอก
แป๊บนึงพี่เก็บของกันบนเนี้ยของแบบ
มี
ไอ้บอ โอ้ยค่าดีๆไม่เห็นลงบนลงอีนี่ก็เลย
มีคนเด้อมีคนเด้อ
ไอ้วอลแวน
น้องพี่ว่าวิ่งเอาเถอะไอ้วิ่งเอาเถอะ
แล้วหนูไปขับ
น้องดูซ้ายให้หน่อยโอเคตรงนั้นแหละ
อ๋อละไอ้
เดี๋ยวพี่ดูขวาให้ ซ้ายมีหนึ่งขวามีหนึ่ง
พูดอีสานไม่ อ๋อ
เดี๋ยวพี่เล่นหลังเนินนะ
อ๋อ
ถ้าขับรถอ่ะอ๋อดี
อ๋อ อยู่ไหนอะ
ตี นี่โหดนะตีนี่โหดนะตีนี่เล่นเป็นนะครับระวังด้วย
อยู่ไหนนี่
อุ้ย
โอ้ศพเต็มเลย
ตีนี่เล่นเป็นนะระวังด้วยนะ
ฮั่นแน่
ตรงหน้าพี่มี2ตัว
พี่หลังหลัง
มาหน่อย โอ้ยจะตาย
มันหนีว่ะ
ผีมันหนีมันหนี ยาแป๊บ
โอ้ย กับระเบิด
มันหนีนะระวังด้วย
บ้านกลางอีกตัวพี่
กระสุนแป๊บจะหมดแล้ว
ส่วนในอาเปล่า
นี่ไงพี่101ผม-0ไป2ตัว555
<laughs> นี่ไง101โอเคครับ
ไปไหนแล้ว
ไว้ข้างหน้าเรา
ข้างก็มี หน้าก็มา
โอ้ ตายแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อตรงบ้านอ่ะมีตัวนึงอ่ะ คือบ้านคือบ้าน
ใจเย็นนะ
อยู่ไหนอะ
บ้านนู้นอ่ะบ้านกลาง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ
ต่อจัง
มันเจ็บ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 แล้ว
โอ๊ย
อ้าว
โอ๊ย
หลังเข้าสามตัวเลย
เอาบนบ้านก่อนแล้วกัน
วางกับระเบิดอะเต็มเลยอ่ะ
พี่บอมบางพี่บอมบาง
เสียว ตัวซ้ำลอย แบบ กับระเบิดเต็ม
ตายแล้วข้างบนบ้านตายแล้วเคลียร์แล้วเข้ามาบนบ้านเลยครับ
ไม่มีสามตัวนะ
เจ็บหนัก พี่ช่วยละพี่ช่วยละ
โอ้ของ
ขอบคุณครับขอบคุณโดเนทนะครับ
ไปละพี่ชายบายครับพี่ชาย
บ๊ายบายครับ ดูจะปีตาดู เอาฝนตายตอนไหนอ่ะ
เอ้า
ขอโทษ
จ้า
ขอโทษไม่เห็นเลย
ลุมที่ผลเลย
เอาฝนตายตอนไหนอ่ะใครยิงฝนอ่ะ
ตายตั้งนานแล้วพี่
บอกมาพี่ไปฆ่าแค้นให้พี่ไปล้างแค้นให้
มันลุมน้องสามตัว เออไปล้างแค่นี้
พี่ไปล้างแค้นให้ตัวไหนมันฆ่าฝนครับเมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหม ซ้ำศพเลยซ้ำศพเลย
สามตัวมันรุมยิงอ่ะ คิดดูดิ
ซ้ำศพเลยไอ้ตัวนี้แหละยิงผู้หญิงอ่ะเราอ่ะ ซ้ำศพซ้ำศพ คนจริง2018พี่อะครับซ้ำศพครับผม ใครโทรมาครับไม่ต้องโทรมานะครับผมนะครับไม่รับครับ เบอร์โดเนทก็จะโทรมาปะเถอะไม่ต้องโทรนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแจกโค้ดใหม่ครับพี่วันนี้แจกครับผมประมาณ500 ล้านโค้ดครับผม แจกครับผม
ใช่เหรอ
ที่หนึ่งอีกแล้วดิครับเบื่อจังเลยครับไม่เอาดีกว่าที่หนึ่งนะวิ่งไปให้มันยิงดีกว่าครับ
ไม่เอา
มอนสองรอน้องอยู่อย่าพึ่ง
เอาเหรอ
<laughs>
ได้ บ้านนี้ครับ
เสียงปืนดังมาก
มาดิครับยิงโผล่มาโผล่มา โอ้โหไม่โผล่เลยครับน้อง
อืม
ๆไม่โผล่อะ ขึ้นเลยปะ DDK DDK โหดนะเนี่ย ตามเลยครับ DDK
BKK หรือเปล่าพี่
ไม่รู้ว่าพี่อ่าน DDK ไปละ <laughs> เรื่องชาร์จไว้ใจพี่นะครับ ไม่มีครับไปแล้วครับผม ไม่เห็นแล้วครับ หายแล้วครับผม
แล้วหนูบอก บ้าแล้ว พี่เอากลับ
เอาวางแล้ววางไว้เลยก็ได้ระเบิดได้เปรียบนะ
หนูไปอื่น
ระวังเด้อระวังเด้อ ครับ
อ้าว
อะไรอะ
มันหายวะ
น้องว่าอะไรนะ
แตกพี่ตัวแตก โอ้ย ตาถั่วสุดมองไม่เห็นอยู่ไหนวะเนี่ย อุ๊ย อุ้ย
อุ้ยเข้าหัวเหมือนกัน
นี่เข้าหัว
เข้าหัวเหมือนกันมันก็เข้าหัวพี่ก็เข้าหัว แต่มันยิงตัวพี่เน้นๆเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบกัน
เจ็บตาย เจ็บหนักครับตัวข้างล่าง
ว่าย ตายเลยนั่นโอ้ยทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม โอ้
มาจุก
โดนกับระเบิด ที่มีคนทำแล้วมีคน
อ้าว แต่พี่คนเดียวพี่ก็ตายดิครับน้องๆ
ตายแล้ว
เก่งอยู่แล้ว
ตีหนึ่งพี่ก็เล่นมาแล้ว
เย่
โอ้ยกับ
ตายดิครับงานนี้
บุกเขียบ โคตรเขียบ
ทำบอ
4-1ปะเนี่ย ถามจริง ไม่ไหวนะ นั่นไง
เออข้างบน
มาแล้ว มาโถ อ๋อสองตัว อ๋อมันให้เพื่อนมันกดข้างล่างตัวหนึ่งโอ้โหไม่ได้จริงคุณภาพ
แต่ damage 631นะ
เล่นด้วยดีเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นด้วยได้ครับผมฮ่าฮ่าแจกกี่โมงพี่ ประมาณ ตี 4 ตี 5ครับผมก็แจกนะครับ โควิด-19ทำไมเสียงเราเหนื่อยอย่างนะโควิด-19
ผมเป็นคนลูกครึ่งอีสานครับ
ก็คืออีสาน
แต่พูดอีสานเพราะว่าเป็น
อีสานบ่เป็น ใส่ก็เสียว่าว้าวนำแน่
อุ้ยโดนบอกคนซะ
อ่ะ
โดนอ้าว โดนหาย
โดนให้
โดนมันหายไปไหน
นิวของผมครับ ใช่เหรอ
เนี่ย
ข้างหน้าพี่อ่ะหน้า
เฮ้ยใครคอมเมนต์วะ ใครคอมเมนต์อ่ะพี่ว่านิวของพี่อ่ะเฮ้ยผมเอาเองพี่ผมให้จังหวะนี้จัด
ไม่รู้ครับ
แตกครับหมดตี้
แต่ครับสุดยอดครับ <coughs> หน้าพี่
นิวครับ ผมคือช่างประปานะครับ
คือช่างไฟครับผม
เฮ้ย
งั้นพี่ช่างไฟนะงั้นอ่ะ
พี่ช่างไฟผมช่างประปา
ได้เลยเราอยู่ด้วยกันได้
มันอาจจะเลือนลางอะไรแหละ
มันอาจจะเลือนลาง เรามีไอวอลไหมอ่ะ พี่มี
มีแม่วอหกลูกไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ
เราไม่แบ่งให้พี่เลยสักลูกหนึ่งอ่ะ ได้ไงอ่ะ
แบ่งให้น้อง แบ่งให้น้องนิวไง
อ้าวแบ่งให้โอ้โหแบ่งให้แต่สาวไม่แบ่งให้พี่แล้วโอ้โหจบแล้ว จบแล้วเนี่ยงั้นพี่บอมฆ่าตัวตายนะงั้นอ่ะ
ไม่เอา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 มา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 
<laughs> เอาดิ
น้องนิวเอาไอวอล4ลูกไหมครับผมให้หมดเลยนะครับ
น่ะน่ะ น่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ผมให้ร่างกายเนื้อร่างกายใจเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆคนนี้
เพื่อนผมยิ่งกว่านี้อีกครับ
งั้นผมยิ่งกว่านี้อีก
เพื่อนผมยิ่ง
ไม่ถามก่อนเหรอว่านิวเขาโสดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆจีบเขาเลย ไป
เอ๊ะกระทะกระทะมันขึ้นนะหลังจากกระทะมันขึ้นนะ
อ่ามีคนยิง มีคนยิงพี่บอมอ่ะ มีคนยิงพี่บอมอ่ะ
พี่ปามีคนยิงเหรอ เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
ไม่เห็นมาช่วยเลยโอ้โหไม่เหมือนในคลิปเลยอ่ะ ไม่เหมือนในคลิปเลยไม่เห็นแบบเฮ้ยพี่บอมเดี๋ยวผมช่วยเองอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่บอมเลยผมช่วยเองครับ
เออ ไม่เหมือนในคลิปเลยอ่ะมันเจ็บละ เข้าเลยเข้าเลย
อันนั้นไม่ใช่เสียงผมนะครับพี่น้องนิว
อะไรเหรอ อย่างพี่นิวเหรอเสียงน้องนิวเหรอ
อุ้ย พี่ยังคมยังคม
อย่างคมเลยปะ
แตกมุกแตกพี่มุกแตกมุกแตกยังคมยังคม
ตรงไหนอ่ะ
รถ
เฮ้ยอย่างคมเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโคตรคมเลยอ่ะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรแวบๆอ่ะเมื่อกี้
พี่รัดผม
อีกแล้ว ยีราฟอีกแล้วโอ้โห
ไม่ใช่เสียงผมนะครับเสียงผมเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่เองมาดิอะไรมาดิ
อีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงเก๊ก
อ๋ออีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงเกมโอเคครับ
เก๊ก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 หล่อ
ต้ องเอาที่หนึ่งแล้วนะเนี่ยแบกเนี่ยแบกน้องเขาอ่ะต้องที่หนึ่งแล้วนะ
หล่อ
รู้ปะ
ผมจัดเอง
ป้อมค่ะ
ผมจัดเองครับผมจัดเองครับ
ได้ได้ได้อ่ะพี่ให้เลยพี่ไม่แย่งซีน
จัดเองครับไหนมันอยู่ไหนครับ
อยู่บนป้อมบนป้อม
ป้อมค่ะ สองตัว
ไปตายไปตายเลยไปตายเลย
อ่ะพี่ไม่แย่งซีนพี่ไม่แย่งซีน
เจอ ดันเลยครับ ดันเลยครับดันเลยครับจังหวะนี้ต้องดัน
อ่ะ ดันเลยดันเลยดันเลยอ่ะ
ครับดันเลยครับ
อ่ะจ่ายบอกให้แล้ว เอามัน เอามันดิเอามันดิ เอา
พี่ตรงนั้นขอตรงนั้นขอตรงนั้นขอ
ฟื้นก่อนเราฟื้นก่อนเราฟื้นก่อนตอนเนี้ย
ก่อนอย่าห้าวก่อนอย่าห้าวครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทั้งโสดทั้งโหด
ต้องแบก เขาแล้วนะต้องแบกสาวได้ที่หนึ่งนะเนี่ยใช่เปล่า ฮะ
พี่ค้ากี่ตัว
ไม่รู้พี่ฆ่าตัวเดียวเองอ่ะพี่โดนลัดหมดเลยอ่ะน้องๆฆ่าตัวเดียวเองอ่ะ
สองตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
พี่ฆ่าสองตัวอย่า
ตัวเดียวตัวเดียว
ปลอมดูออก
ตัวเดียวอยู่เลยอ่ะโอ้ยโดนกับระเบิด โอ้ตายตายตาย
ปลอมดูออก
พี่ฆ่าไปตัวเดียวเองอ่ะขอคิวได้ไหมอีกตัวหนึ่งพี่ขอคิวได้ไหมอ่ะ
โอ้ยผมเจอแล้วบนป้อมเลยบนป้อมเลย
ล่ะ พี่ใช้ยาไม่ได้ว่ะ
บนป้อมบนป้อมบนป้อม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยไหวปะ ไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะ เอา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  อ่ะเจาะให้เอาอะไรเต็มที่ ไหวไหม ไหวไหม
พี่มาพี่เจาะดิพี่เจาะพี่เจาะ
อ่ะเจาะนะเข้านะอ่ะเข้า เอาเข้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 า
เฮ้ยพี่
เนี่ย เนี่ยอีกแล้วอีกแล้วพี่อีกแล้วพี่อีกแล้ว
ผมโดนระเบิด
พี่อีกเลย
น้องนิวครับ
ทำไมน้องต้องให้พี่เป็นคนช่วยตลอดเลยอ่ะ
ตรงป้อมฝั่งนู้นอ่ะพี่นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ อ้าว เดี๋ยวตัวเดียวล่ะ
ป้อมฝั่งนู้นผม
อ่า
ขอ
อ่า
ยะ
มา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 เร็วมาเร็วเร็ว
ไม่ต้อง แค่นี้ไม่ต้องถึงมือน้องนิวหรอก
ไม่ ต้องถึงมือพี่บอกอ่ะ
ถึงมือผมก็พอ เหวอเลย ผมเหวอแล้วพี่ อ้าวเมื่อกี้ใครฆ่า
ไม่รู้อ่ะชนะได้ไงอ่ะพี่บอมฆ่าตัวเดียวเองอ่ะ
อะไรอ่ะ พี่บอมไม่ต้องชวนใครเล่นนะครับเอาคนเก่าคนไป
<laughs> พี่บอมฆ่าไปตัวเดียวเองไงปะ โอ้
8 9 คิว
อยากดูด้วย ไม่รู้ว่า